สบายดีสบายดี สวัสดีครับพี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนำเด้อ ตอนนี้บ่าวมนต์คนเหล่านาดก็อยู่ที่สะพานลอย นำภาพบรรยากาศอันสวยงามอยู่ที่ถนนบางขุนเทียน เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ถนนคนเดินกับยายสุ ตอนนี้กำลังลงจากสะพานลอย ไปพี่น้อง ไปเดินนำกัน ยายสุก็เดินไปก่อนแล้วพี่น้อง ว่าเพิ่น จะไปซื้อหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง ไปตามยายสุไปพี่น้อง ของขายเพิ่นก็หลายๆพี่น้อง มีขายหลายสิ่งหลายอย่าง
20 บาทเลยครับ20 บาทเลยครับ
ยายสุเพิ่นสิพาซื้อหยังเด้เนาะ
10 บาท 10 บาท 10 บาทดูมาสดได้บ้านขายห้องน้ำห้องนอน สิ่งที่ไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้าน
แมงกะเต่า
สำหรับวันนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้านก็ดีอยู่ด้านหน้าด้านในก็ดีนะครับ
ฮะแมงกะโดนวะ
มีโอกาสเรามาเลือกดูทางด้านของสินค้า ราคาถูกๆราคาดีๆ ของดีมีคุณภาพ แต่ว่าราคานี่ถูกๆราคา 10 บาทเท่านั้นนะ
อ๋อ ผู้ใหญ่ก็ดูได้นะ
มาม่าค่ะ
เออมันอยาก
มาม่าตายไปเลย
แม่ ผู้ใหญ่ก็ดูได้ ไก่อะไรดิ ตัวกระต่าย
ตรงนี้แหละ
เด็กๆดูผู้ใหญ่ก็ดูได้ ชื่อยังเถ่า ชื่อบ่ ชื่อได้ไหม
ไม่แสดง
ไม่ได้10 บาท
อันนี้เนื้อปะ
ยายสุซื้อลูกชิ้นพี่น้อง ไม่ละ10 บาท ไม่ละ10 บาท ยายชูก็จะสแกนจ่ายพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อ 50 บาทพี่น้อง ซื้อ 50 บาท เพราะว่าบ่าวมนต์คนละนาดก็สิเข้าทำงานทำโอ 6 โมงพี่น้อง ก็เลยพากันมาย่างถนนคนเดินหรือว่าตลาดคนเดินพี่น้อง ไปสู้ได้แล้วก็ไปแล้วพี่น้อง ยายสุก็พามาเลือกซื้อไส้กรอกพี่น้อง ยายสุก็จะเลือกซื้อแนวกิน 5 บาท ยายสุก็เลือกซื้อเนาะ
ปลาก่อนได้จ้า
ชิ้นละ 5 บาท
เล่นได้เลยนะคะ แวะก่อนได้นะ เก็บปลาตัวเลขจ้า
คนเดิน
ปลาไม่ติดปลาใหม่นะ ปลาเข้าเลข 9 ได้ตัวใหญ่ ปลาเข้าเลข 8 ได้ตัวเล็ก
หน้าโรงเรียนพญามณฑา
เข้าเลข 9 แจกตัวใหญ่นะ ปลาเข้าเลข 9 ได้ตัวใหญ่
ชิ้นละ 5 บาทพี่น้อง ยายสุก็จะเลือกซื้อ
ปลาตัวเลขค่ะ เข้าเลข 9 ได้ตัวใหญ่ 8 ได้ 9 ได้
มาเดินตลาดคนเดินหรือว่าถนนคนเดิน หลังจากหั้นยายสุก็พาเดินไปซื้อ
20 บาทเล่นได้เลยนะคะ
ซาลาเปา
แวะก่อนได้นะ ดอกละตัว
ซาลาเปา เอาได้ไหม
เอาให้แน่ เอาใส่ ใส่ครีม ฮะ เอาใส่หมู ลูก 15 บาท เอาสามลูก สแกนจ่ายได้ไหม เติมเงินไปด้วย
45 45 หลังจากนั้นพวกข้อยก็ได้เดินกลับเมือโรงงานพี่น้อง ข้ามไปที่ทางบางบอนพี่น้อง ก็สิใช้แบบสะพานครับ บ่อนพวกข้อยอยู่ข้อยเซา ย่านบ่ทันเข้าทำโอพี่น้อง ยายสุก็ย่างมาจากถนนคนเดิน กำลังมา ผ่านเซเว่นพี่น้อง ตอนนี้ยายสุก็สิ กลับเมือโรงงาน เพราะว่าบ่าวมนต์คนละนาดก็สิเข้า โอพี่น้อง เข้าทำโอ 6 โมง ยายสุก็ย่างก่อน ยายสุก็เดินมาจาก ตลาดคนเดิน เพิ่นก็ได้หยังแหน่ ได้หยังแหน่ยาย
ได้ลูกชิ้น
อ๋อ อ๋อ ได้แนวอยู่แนวกิน
กับ ซาลาเปา
เด้สิเอาบ่ กะเพราน่ะ
ไปเฮ็ดหยัง บ่มีแนวเฮ็ด
ตอนนี้เพิ่นก็มาฮอดหน้าโรงงานเพิ่นแล้ว เพิ่นพักเบรกชั่วโมงหนึ่ง เพิ่นก็ไปตลาดคนเดิน
เขาบ่มาฮอดที่เขาฮอด
มาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง ขอขอบใจผู้ที่เข้าเบิ่งเข้าชม
เออ เออ มา
ไผลูกวะ
ฮ้องแต่ 4 โมงได้
ข้าวพรวะ
เออ ฮ้องอยู่ไส
ฮ้องหน้าบ้านของที่เขียวกูนั่ง
มา เออ
ข้าวพรมาหลัดแม่
โอ้ บักหลาที่ไปไส
เมื่อย จ่อยเด้
ไปเมือ ไปเมือ
พร้อมลงอะดิ